สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันอีกเสาร์หนึ่งเป็นเสาร์ที่ เลวร้ายอีกแล้ว <coughs> เดือนนี้ฝนกำลังรินเป็นฝอยๆครับพี่น้องครับฝอยๆอากาศเย็นและอากาศหนาว มานำกัน ในเสาร์นี้ ตอนนี้กำลังก่อไฟ เฮ็ดให้กินพร้อมครับ ทิ้งไว้นำครับพี่น้องครับเพราะ มันหนาว มันอากาศหนาว
หนาวหนาว
พูดนะผู้
เลวร้าย
ข้างนี้ในรถก็มีพี่น้อง <laughs> บ่เป็นข้างมีแห้งนี่ข้างหนาว <laughs> ข้างว่าสบาย
แบบเท่
เป็นจะได้โซเฟอร์เฮาไหวบ่มื้อนี้
ๆเนี่ยพี่น้อง
บอกแล้วว่าจะขึ้นสูงหลายมา
ก็ละ
คือเก่าแล้วมั้ยเอาไว้ แสดงว่าไหวไหว
ไหนก็
<laughs> มื้อนี้เฮามาผู้นี่พี่น้อง ในระยะทางเดินทางไกลเติบอยู่มื้อนี้
ห้ามเจ็บห้ามป่วย
ห้ามเจ็บห้ามป่วย ห้ามซุแนว ในระยะสามเดือนนี้
แม่น
เอาวันนี้เขาจะมาขอเลขกันครับพี่น้องครับ
เอ้ยไข่ลวกเลยไข่ลวก
น้ำตาเพียงเขียงข้างเลย
ไข่ว่าไข่เจียวนี่
บ่โอ้ยคักคักคัก
ถ้าแป้งม้วนออกรอบ <laughs> มันจะขอเลขเดี๋ยว
น้องถือว่างวดอันออกกันสิบสี่งวดมั้งหั่น
อืม
ซีบอกกันดิ
โอ้ยให้สิบสี่เขาพากันเที่ยวเนาะ ให้ตัวเดียวไหม
เรือนไหนเฮาลาบเนาะ
เบิ่นกันมาตัววันที่สิบ หกสิบเจ็ดที่ผ่านมา
เรือนนี้เฮาลาบสุก
อันนี้บ่ครับ
เนี่ย เอาใช้น้ำข้นข้นลาบสุกไหม
สิบสี่เป็นมาเข่าตัวผมได้บอกว่าซื้อสิบสี่
ที่ โอ้
มันบอกงวดมั้งหั่นงวดนี้บนนั้นมาอยู่
ออกมันออกซี่หนึ่งจีบัน
ออกหนึ่งที่
ออกทั้งสี่
ออกสิบสี่ออก
เราก็บอกถึงอีดีแหละ
ไม่ตัวเดียวกันบ่
เดี๋ยวบอกโดนแล้วนะ
บอกก็บอกไว้แต่โดนให้
คนละตัว
เจ้าก็
เลยลืมข้าวบอกไว้แต่โดนคนเลยลืม
บอกเมื่อเลขสิออกรถนะบอกข้างบนน่ะ
แม่น
สี่จะว่าสิบสี่
บอกไม่ได้ไหม
แม่นอย่าเฝ้าบอก
โอ้ยมันก็ออกแขววังเนาะ
บอกสิบสี่ไงออกหนึ่งที่เด็กอะ
เนาะเอา เรียกนั้นไม่เป็นบ้าออกตัวนั้น บอก
ที่ออก หนึ่งสี่
อืม
เนาะ
โอ้ย
เท่
คือบอกบอกหนึ่งสี่ นี่กับเขาห้องมือนี่ครับพี่น้องครับ
มีบอกซื้อกันมีบอกซื้อก็จะได้เงินหลายบาทด้วยแล้วงวดนี้มั้ย
บอกที่ที่หนอกหนึ่งที่
ขั้นสมพี่น้องนี่ได้เนื้อมาขั้นสม
บ่ายแล้ว
บอกว่าถือ
ขั้นสม
บอกว่าถือ
นั่นครับ
แต่ก็บอกว่าถือกันบ่
เออบอกว่าถือ
โอ้ มีเนื้อไว้แต่ขั้นสมขั้นสม
บอกบอกหนึ่งสี่
จะเสียบใช่ปะ
บอก
ขั้นนั้นมันเป็นข้าวมือเลยแรกเลยกินเลย
กินแล้วนี่เลยก็ได้ครับ
เท่
บอกกันเขาทำเขาขาดค่าเลยเนี่ย
โอ้พ่อใหญ่คือบำรุงไฟแต่มื้อนี้สิบ่ย่างความภูพุ่นติ สามภูน่ะมื้อนี้
ไว้เตือเหียดเอาแก๊ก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 
แซ่บ หนีไก่ไฟบ่ได้พี่น้อง
หันใจน้ำก็ว่าทัน
หนาว
บอกมัน
เจ้าต้องเอาเพลงขึ้นไปเต้นพร้อมเจ้า
เฮ้ย เอาสิไหนนี่
เห็นแล้ว
แล้วดินี่
เห็นแล้วไปแล้ว
มึงไหนผู้เฮ็ดก็ซิมรถเด้อ
นี่ครับพี่น้อง
เออ บัวผู้เฮ็ดนี่แซ่บเดี๋ยวนี้
นี่แหละผู้ <coughs> เฮาสิขึ้นมื้อนี้สิได้หรือบ่ได้ ลุ้นกันครับพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้อากาศ บ่เป็นใจขนาดเลย หนาว เป็นฝนรินเป็นไฟฝอยพี่น้องมื้อนี้
ก็ขั้นมื้อเย็นนี่ที่จะมากินร้องมื้อเดียว
ฝนรินเป็นไฟฝอย
มันเจ้าว่าเอาตักเอาเข้าเลย
อากาศเย็น แต่ละมื้อก็สิไปจั่งซี้พี่น้องหาอยู่จั่งซี้แหละ เวลาหานี่หลายแต่เวลาเก็บหอยบ่ค่อยหลายขึ้นแต่ละภูบ่เกินสามสิบนาทีหรือ อย่างมากก็คือสี่สิบนาทีลงมา ถ้าหม้องไม้หลายดีก็ต้องชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าหม้องไม้อยู่นำข้างสิมีดิ นำข้างมันทางสิยัง
ทางทางไหน
แต่ว่าบ่รู้ว่าเทิงมันสิมีบ่
เขาว่า
นั่นได้มีดไหม
แบบเท่
แป้งก็ว่ามาไหมมีเห็นไหม
ตรงตามไม่ได้
เขาจะเอาลง
บวบเหมือน
<coughs>
สองไหม
บอกเป็นยังไง
ๆเอา
เนี่ยนะ
โอ้ยเสียดายอยู่
เว้ยมักสุ่ม
คือต้องอย่างห่อไว้เนาะ
จักแล้ว ข่อยข่อยสิเอาใส่นี่เลย
ใช่รถเลยใช่ใช่รถ
ทีมเอาให้นะขั้นแค่น่ะ
เนาะ
ทีมงานเฮามื้อนี้
ปิดฝาไปเลย
สู้ตายคือเก่าพี่น้อง
ซึ่งอย่างอย่างเพื่อที่พาอยู่เนี่ย
เขาใส่ไปนั่น
ปิดฝาไปเลยมันจึงบ่ได้แยก
เห็นนี่ก็จะ
อืม ผู้ใดอยากกินก็สอนมาตักกินเอาเลยบัดนี้
ใช่แต่
เออเออ
นั่นเนาะเฮ็ดเป็นแผ่นแผ่นทอดแซ่บๆ
บอกตัว อยากเป็นแผ่นดิ
คันบ่ทอดบ่แซ่บติ
จัดเป็นแผ่นให้ใหญ่เป็นแผ่น
เข้ามาละเข้ามาละเข้ามาละ
แยกออกให้
เปิดท่านเข้ามาละ
มันยังไม่เงิน
ทอดเรื่อง
ตัดตัดเอารถเนาะ
ส่งกินนี้บด
เสียของเนาะ
บ่พื้นข่อยข่อยก็จะกินกับข้าวเดี๋ยวนี้แล้วนี่ <laughs> ยามือเจะขวางปานนั้นนี่ไอ้ที่
คิดไว้
เบาแล้วจะหาว่าคุยอีกอะ
เอาไปยัง ใส่ว่ามันตีนเมียนบ่
ไปนำเลยดิ
เสียมือดำๆเจ้าของอยู่ดิ
ถุงใช่
มันโกงมันต้อง
เอ้ย ปรุงจะค่อยใส่หอมจะค่อยหอมจะใส่พร้อมกัน
ไม่ดีเนาะ คือพ่อนอยู่ให้กูเด้
ให้อ้ายแน่ให้เจ้า
อีหยังไง
แน่
ผักสีหอมนี่ไหม
อ๋อคืออยู่ให้ปลูกไว้ติ
ปลูกปีไก่นี่
อ๋อ
บางเมียบ้าน
อืม
สวงเจ้าเขา
อืม
เดี๋ยวได้มาปลูกเด่นไปจากนานสองนานกันเนี่ย
มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกินเฮ็ดหยังกิน
งามหน่อย
ลาบหมู
ลาบดิลาบบ่ดิ
ลาบหมู
เอาอีกสิครับ
อ๋อนี่คือลาบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นเนื้อหมูอยู่บ่
หมู
มันคือแดงคือเนื้องัว
อุหมู
หมูบดหมูบด
หมูบ่
หมูบด
อุหมูใส่แก้วปลาแดก
โอ้
นี่แน่สีบอก
เนื้อคือดีใช่ปะ
โอ้ อันนี้ก็ได้
อุบหมู
ฝนตกดินตื่น
อุใส่แก้วปลาแดก
อ๋อนี่ใส่แก้วไปเลย แซ่บคือเก่าพี่น้อง
ดินนี่เกล็ดหิมะบ่เกล็ดหิมะติ
ไม่ใช่ ปีนั้นน้อสร้างจ้อยอันทั่วก้อนทั่วกำปั้นนี่
เงี้ยมาลง
บุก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 เยอะสร้างจ้อยเอานั่นงุ้มจ้อย
เก็บลงคักนี่เราเบียง
ขัดแขนเนี่ย
แม่นมาก็ซ้ำกำปั้นนี่ดิ
เตี้ย ตกอยู่ผู้ใด
พงดงดวงอยู่
โอ้
ยวนอ้วนยวน
ผลเทียมบ่ละลายเป็น
เขาจะผ่าน
นี่ นี่คือเม็ด เม็ดฝนพี่น้องเป็นอายเป็น
เขาจะผ่านนี่
เป็นปล่อยๆลงมาเม็ดฝน
ซ้ำก้อนนี่ซ้ำกำปั้นกี่เฮ็ดนี่เรานี่
ฟ้ามันนี่ครึ้มพี่น้อง
กับสร้างจ้อยยางไปน้ำกันไม่ได้เรียนเขาป้า
ฟ้าครึ้มเด้
ได้ไปบอกพ่อเย็นเสาตักบักไม้อยู่เนาะ
แล้วทางงุ้มหัว แล้วทางงุ้มหัว
ตาเว้นบ่ขึ้นเลยมื้อนี้
กับหัวคือกันเนาะ
ผมต้องบอกพ่อเย็นเสาตักไว้เอาทั้งไว้ยังเนาะ
เนี่ยก้อนน้อยสำไข่นี่
เอ้ย
อีเด้มันบ่ปวด
ตกเสีย ตกเสียรางเก็บมันน่ะ
เออ หลังคารถยังบุบบุบ
โอ้
ลุงว่าต่อกันนี่สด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 มันเป็นเม็ดเม็ดผลนี่ หมูว่าเนี่ยมันกันหาจะผ่านเนาะ
เด็ด
ดง
แล้วมันจะได้ขึ้นรถมาดิ
ขึ้นขาว
มันหนาว
ฝนลิ้นเป็นฝอยๆพี่น้อง
น้อย
หนาวสักนก
อากาศแน่นี้เฮานี่ ต้องอาศัยรถเป็นหลักเลย
อาศัยรถเป็นบ้านคือจังหมอลำนะครับ
แม่น
อันเดียวกัน ทำการแสดงใช้นอนหัน
กระเป๋าไฟงานมันนี่ยังไม่ได้อยู่มันหนัก
มี มีน้ำน้ำพร้อม มาเล่นหนัก
แล้วแล้ว
แล้วหรอ
สมแล้วแล้วครับ
แล้วแล้วมั้นี่
ครับ
โอ้
เรียบร้อยครับ
พร้อมที่ มื้อแลงคือกินได้มื้อกินได้เนาะ
กินได้ครับ
นี่เป็นส้มอันนี้ได้เนื้อมาคั่นส้มพี่น้อง
คนสมไว้ครับมันเอาไว้ซื้อมันสีเป็นกินกัน
ผิดแต่ว่าข้าวนี่ที่บ่เข้ากันเขาเป็นข้าวเจ้าบัดนี้ ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็พริกหน่วยนี่โอ้สุดยอดถอดมาเลยดิ
มาตรฐานเงินเฮา
เอาบักพริกมาอยู่ อยู่อีกามีบ่
นี่ครับตัวนั้นแพง
มันแพงบ่
พริกบ้านเฮานี่
ติ ห่อจักบาท
สวีเดนนี่เขานิยมของไทยคือหยัง
ติ ห่อจักบาทเนาะ
สินค้ากัน ห่อหนึ่งประมาณสามสิบกว่าเอง สามสิบกว่านี่สิมี พอสิบ พอสิบหมากบ่บุนี่
อ๋อสิหน่อยแท้
บ่ว่าแต่สินค้าการเกษตร
อืม
สินค้าค้างามก็มี
นั่นนะการเกษตร
สวีเดนมาของไทย
สมบัตินั่น
สินค้าอิหยังก็นี่
ใส่งาม
โอ้ย
หมักแต่งาม
ฝรั่งมักคือหยัง
ติ
สินค้าของไทยกัน
อืม
หกหยางหกมันได้ก็เอา
ติ
มันก็ไปจับจองเอา
<laughs> ไปฟังสนุกเลยติ
ไปฟังสนุกเอาเลย
โอ้ย ทนายเลย เมื่อนี้ก็จะได้กินข้าวท่ามกลางสายฝนเลยพี่น้องฝนโปรยปลาย
เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับ
บรรยากาศเย็นๆนี่นะ
ครับ
โอ้ย
บรรยากาศที่บ่มีใครต้องการ หมอ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันอีกช่วงหนึ่งช่วงตักบักไม้แล้วแล้ว นี่นี่พี่น้องรถ หลังจากตักแล้ว ก็สิแบกลงมาตั้งแต่ผู้พูนเฮ็ดแต่ยอด ดอแด นี่ครับทางย่าง สิเป็นทางอีเตอร์นี่สิย่างง่ายที่สุดทางอีเตอร์คือหรือทางรถ รถตัดต้นสนเขาพี่น้อง พอย่างแบกลงมาแล้วโอ้ยเมื่อย แบกลงมาจากยอด ระยะทางในราวสองร้อยเมตรเนี่ย มันเมื่อยคือมันเหยียบน้ำก้อนหิน อีลูกคุกคักมา แล้วบัดที่นี่ เหลืออีกอยู่บ่หลายพี่น้องได้สิขึ้นไปเอาอีก สิไปตักใส่อีกจักหน่อย นี่มันจะขึ้นไปตาม อีเตอร์ นี่นี่ทางอีเตอร์ทางรถเขาพี่น้อง รถอันนี้สิบ่ย่านผู้เด้บินโอ้บ่แม่นบิน เขาสิขับไปตามผู้ไปเลย ขับครับ ตัดต้นสนพี่น้อง นี่หมากสตรอเบอรี่ป่า หวานพี่น้องมันสิหวานเนี่ย หวานหวานแซ่บ เนี่ย ก็สิแบกลงมาจังซี่แหละพี่น้อง อันนี้คือสอบหน่อยนี่สอบหน่อยนี่สอบเต็มแบกลงมาแล้ว แบกลงมาจังดังเหิดดังเหินแล้วเมื่อย
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อไว้ก่อนเดี๋ยวเขาเจ้าจีมาพ่อ
เออ
บอกไปพ่อบอกไปยาวๆไว้
แม่นแม่น
ลงก่อนได้ก่อน
แม่น ไปพ้อกันอยู่สนามไหมพี่น้อง มันสีหอมหวานพี่น้อง หมากสตรอเบอรี่ปลา กินได้ครับหวาน หวาน อมเปรี้ยวจังหน่อย เมื่อยเมื่อยมากก็กินได้นี่พี่น้อง แซ่บ นี่นะครับปุ่นก็จังแบกลงมาจังซั่นปุ่น กำลังแบกลงมาปุ่นปุ่นหนึ่ง ผู้เพิ่นตักเร็วเพิ่นก็ได้หลายพี่น้องได้เป็นสองสอบ สอบเครื่องสอบหยังไป พี่น้ำเทคนิคการตักพี่น้ำเลย คนตักเป็นกับเขามากกับเขากระคุหลายเขาถังหลาย ก็ได้เต็มไว้ได้เทไว้ ผู้ตักบ่เป็นกับเฮียเครื่องเอาเครื่อง กระนั่นเต็ม นี่แหละครับมันเขาว่าเจ็บผลไม้เจ็บผลไม้ต่างประเทศต่างประเทศ นี่แหละมาแบบลักษณะนี้แหละ โอ้ยแต่ย่างขึ้นภูกับเมื่อยเลยพี่น้อง เก็บกินบางไว้เป็นน้ำทาง เสือสีหอด บ่หอดง่ายแล้วพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาสายเทิงพี่ ขึ้นมาลองพี่ เขามาลองพี่ยังไง นั่นแหละ ไปทางอีเตอร์เลย ไปนี่แหละพี่น้อง กสิแบกลักษณะนี้ลงมาจากภู โอ้นี่ จุ่มหนึ่งอยู่ทั้งเทิง ทางสองร้อยเมตรพี่น้องคิดบ่ ผมพอพญาไว้นี่เนี่ย กูไว้นี่ สวน ที่หนึ่งพี่น้อง โอ้ สตรอเบอรี่ป้ากระดกไหล กินแก้เมื่อยพี่น้อง หวาน เปรี้ยวหวาน พูดเลยพี่น้องหมกสิแบกลง โอ้ขัดแขน มากๆเลย ตอนนี้ฝนกำลังตกลิ้นนี่พี่น้องฟ้ามืดฟ้าครึ้ม ฝนตกลิ้น ไปเหยียบก้อนหินมื่น ก็มี งานพอพญาปีนพ่อลงเลย <laughs> ได้ทิมกระสอบออกไหม มันมื่นพี่น้อง